ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะนี่เป็น เรื่องที่เตือนใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเข้าเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนดังๆนะฮะโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับก็อาจจะเป็นการเปิดช่องครับให้กับมิจฉาชีพนะฮะเข้ามาหลอกลวงหาผลประโยชน์
ครับ ครับ
เพื่อที่จะเรียกรับเงินแล้วก็บอกว่าสามารถฝากลูกหลานเข้าโรงเรียนได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสน.บางนาฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปอ้างตัวว่าเขาเป็นทหารคนสนิทของทหารยศพลเอกคนหนึ่งสามารถที่จะฝากลูกหลานของใครก็ตามเข้าเรียนที่สาธิตจุฬาได้
ครับ
ปรากฏว่าก็มีคนหลงเชื่อฮะเพราะอยากเห็นลูกเข้าเรียนโรงเรียนดีๆโรงเรียนดังๆนะฮะ ไป ยอมโอนเงินให้เขาแสนกว่าบาทแต่จนแล้วจนรอดฮะรอไปรอมาก็ไม่สามารถที่จะนำลูกเนี่ยเข้าเรียนที่สาธิตจุฬาได้ก็เลยรู้ตัวว่าโดนหลอกครับไปแจ้งความที่สน.บางนา
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยไปจับกุมตัวผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่านายพานุทิศ อิสโรวุฒกุลอายุ 43 ปีไปจับได้ที่ร้านสกายเล้าเส้นศรีนครินทร์เขตสวนหลวงฮะ ทางตำรวจบอกว่าการจับกุมในครั้งนี้เพราะว่านายพานุทิศเนี่ยมีพฤติกรรมไปแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทหารคนสนิทกับทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งมียศเป็นพลเอกครับฝากลูกหลาน ให้เข้าเรียนที่สาธิตจุฬาลงกรณ์
ครับ
มหาวิทยาลัยได้แต่ต้องมีเงินแลกเปลี่ยนนะคล้ายๆเป็นค่า แป๊ะเจี๊ยะ
น้ำร้อนน้ำชาครับ
ประมาณ 100,000 บาทก็มีคนหลงเชื่อ พอจับกุมมาที่สน.ไปตรวจสอบประวัติฮะปรากฏว่ายังมีคดีความมีหมายจับอีกหลายหมายที่รออยู่มีหมายจับที่ศาลจังหวัดตะกั่วป่า
ครับ
คดีเกิดขึ้น 29 ธันวาคม 2558 นะครับในข้อหายักยอกทรัพย์แล้วก็มีหมายจับของศาลแขวงจังหวัดนครปฐม คดีเกิดขึ้น 23 สิงหาปี 59 เพิ่งจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
และผู้ต้องหาคนนี้ก็ยังเคยโดนตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 จับกุมดำเนินคดีเมื่อปี 2554 ฮะ แล้วเพิ่งจะ พ้นโทษมาเมื่อปี 2558 ก็กลับมาดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่งทางตำรวจก็เลยนำตัวมาแถลงข่าวครับเป็นอุทาหรณ์ให้กับบรรดาผู้ปกครองนะฮะว่าต่อไปอย่าหลงเชื่อ แล้วก็ตอนนี้ส่งตัวไปที่สน.บางนาครับดำเนินคดีตามกฎหมายหากว่ามีผู้เสียหายท่านไหนนะฮะโดนหลอกว่าจะฝากลูกหลานเข้าเรียนสามารถไปชี้ตัวได้ที่สน.บางนาเป็นอุทาหรณ์เตือนเอาไว้แล้วกันนะฮะว่าถ้าอยากจะให้น้องๆเข้าเรียนโรงเรียนดีๆก็
ครับ ครับ ครับ
ใช้ความสามารถของน้องดีกว่าไปสอบเข้าเอง
น่าครับ น่าเห็นใจหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็พร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างแล้วครับถ้ามีใครมาบอกว่าจะให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆได้ก็อาจจะถูกหลอกในลักษณะแบบนี้